ชัดเจนในการขาลงและคุณบวรประกาศเลย โอเค หน้ากากขาวไม่มาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าคุณบวรเนี่ย จะใส่หน้ากากหนุมานหรือหน้ากากลิงมาแทน เขาพูดจริงๆนะ มีเพจขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเป็นหน้ากากหนุมานเพราะว่าอะไรเพราะว่าหน้ากากขาวถูกวิจารณ์ว่าหน้ากากวีหน้ากากกายฟอกเนี่ยมันเป็นแบบหน้ากากฝรั่งอะ นมเนยอะ ไม่สอดคล้องกับวัฒนธรรมไทย พวกมาเลยครับครีเอทีฟถูกแก้ถูกกล่าวหาเรื่องหน้ากากขาวเป็นพวกของฝรั่งเป็นของนอกเริ่มมีความคิดว่า ทำไมเราไม่หาหน้ากากแบบไทยๆอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอาหนุมานนี่แหละเพราะหนุมานดูแล้วเป็นไทยที่สุดแต่หนุมานมันไทยตรงไหนอะรามเกียรติ์ อินเดีย ไม่รู้ไทยตรงไหนนี่ผมก็งงนะโอเคอาหูเคลว่าเป็นของไทยนะ ไม่รู้ไปจดลิขสิทธิ์ หนุมานไว้หรือเปล่า แต่โอเคมันก็เป็นเรื่องที่อยู่ในเป็นเรื่องราวในสังคมแต่เหมือนสโนไวท์วันหนึ่งก็กลายเป็นของไทยแล้วครับมันอยู่ในสังคมไทยมานานๆก็กลายเป็นของไทยในที่สุดอ่ะ ไอ้หน้านี่ก็เลยแก้เกมว่าเปลี่ยนจากหน้ากากวีมาเป็นหน้ากาก หนุมาน เป็นหน้ากากลิง คอยดูฮะว่าวันอาทิตย์นี้หน้ากากลิงจะออกมา ทำยังไงผมยังสงสัยอยู่ <laughs> พอใส่หนุมานนี่จะมีแบบท่าเดินยักเกากิ๊ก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 อย่างนี้เปล่าจะมีไหมแบบทำมีท่าแบบ นะแล้วเคลื่อนไหวหน่อยมีโขนมีชี้จัดจัดอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีแบบนี้ด้วยนะโอ้โหผมว่าฮานะครับมีฮา นะครับ แล้วถ้าเกิดมันไม่รอดล่ะครับคือเกิดว่าถ้าไปแล้วสัปดาห์หน้านี้ปรากฏว่าหน้ากากลิงไม่รอดล่ะครับมากันน้อยนี่จะเปลี่ยนหน้ากากอีกไหม จะใส่เฟอร์บี้แทนไหม เอาหน้ากากเฟอร์บี้ หรืออะไร จะเปลี่ยนหน้ากากไปกี่หน้ากากแล้วครับตอนนี้ ผมบอกไว้ก่อนมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องหน้ากาก มันไม่ใช่ว่าหน้ากากเป็นหน้ากากขาวหน้ากาก ลิงหน้ากากเสือมันไม่ใช่ ประเด็นไม่อยู่ตรงนั้นประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าคุณสามารถหนึ่ง ในสังคมจริงๆเนี่ยมันมีปัญหาอะไรปัญหาพื้นฐานน่ะมันคืออะไร และรูปแบบเนี่ยข้อเสนอการเคลื่อนไหวและรูปแบบเนี่ยมันสอดคล้องกันระหว่างปัญหาพื้นฐาน ผู้คนรูปแบบและข้อเสนอการขับเคลื่อนว่าไปไหน ไอ้สิ่งนี้มันไม่ขาด ไอ้พวกหน้ากากขาวออกมาเนี่ยมันคิดไม่สุด มันเพียงแค่ไปก๊อปปี้จากฝรั่งมาแล้วมาทำ เห็นว่ามันฝรั่งมันทำแล้วมันเท่มันเก๋ดีเอามาทำถามว่ามาทำแล้วเท่เก๋ไหมเท่ครับเก๋ไหมเก๋ แต่แล้วยังไงต่อฮะ พอมันหมดเท่หมดเก๋แล้วยังไงต่อ คือมันไปต่อไม่ได้ฮะมันไปต่อไม่ได้เราก็เห็นอยู่แล้วสักพักมันก็ต้องวายผมก็บอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับมันปล่อยมันไว้อะปล่อยคือเขาเป็นสิทธิ์ของเขาเขาอยากจะลองเขาจะเล่นเขาจะแสดงออกเป็นเรื่องปกติฮะวันหนึ่งผมอยากแสดงออกใครจะมาห้ามผมนะมาห้ามผมทำไมฮะ ผมก็ต้องใช้สิทธิ์ฮะ จะมาเอะอะโวยวายกับผมผมก็ไม่ยอมนะ ผมก็ใช้สิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์เขาปล่อยเขามาแล้วก็ไม่มีอะไรเห็นไหม อวสานแล้วครับจบฮะ ผมพูดตรงๆจบสัปดาห์หน้าเนี่ยเราเรียกว่าไปดูเลยไปดูความเสียหายเขาจะเลอะเทอะแล้วคือมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบตีโพยตีพายแล้วไม่ยอมรับความเป็นจริง คือคุณไม่สามารถทำลายกฎเกณฑ์ความเป็นจริงความเป็นจริงมันจริงฮะ มันจริง ถ้าคุณจะฝ่ากฎเกณฑ์ความเป็นจริงคุณต้องมีสิ่งที่จริงกว่าคำถามคือ ข้อเสนอของคุณคืออะไรและการเคลื่อนไหว คุณจะรักษาขบวนที่ออกมาขับไล่รัฐบาลจากการเปลี่ยนจากหน้ากากขาวเป็นหน้ากากเสือเป็นหน้ากากลิงเป็นอะไรเงี้ย มันใช่เหรอนี่มันเรื่องเด็กเล่นกันหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าวิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวการออกแบบการเคลื่อนไหวมวลชนนี่ผมว่ามันเพี้ยนนะ ผมว่ารอบนี้มันเพี้ยนคือมันเป็นประเด็นทางเทคนิคจนคือพูดถึงเทคนิคจนแบบ คือเล่นขับเคลื่อนโดยประเด็นทางเทคนิคแต่ว่ามันเป็นเทคนิคแบบตื้นๆอ่ะความเข้าใจระหว่างเทคนิคกับไอ้เนื้อหามันไม่รับกันน่ะ มันออกแบบแล้วมันไม่รับกันพอมันไม่รับกันเนี่ยมันอาจจะฟังก์ชันคือมันอาจจะทำหน้าที่ระดับหนึ่งในขณะที่มันมีผลทางเทคนิคที่มันมีความมีสีสันอะไรแต่ว่ามันไม่สามารถเคลื่อนไปได้ส่งผลสะเทือนได้อย่างที่มันควรจะเป็นคือยกระดับต่อได้เพราะจริงๆมันก็เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วล่ะมันก็ทำได้แค่นี้ ยกเว้นว่าเราอ่ะพวกเสื้อแดงเนี่ยหรือรัฐบาลเนี่ยไปเดินเกมผิดพลาดไปใส่ไฟลงไปใส่ฟืนราดน้ำมันลงไปแล้วมันพึบขึ้นมา ถ้าไม่ไปราดน้ำมันนะปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ยปล่อยเขาเคลื่อนไปเต็มที่แล้วเขาออกมาหมดแรงเขาก็กลับบ้านเหมือนเด็กมันร้อง จะซื้อของเล่นน่ะ เคยเห็นไหมเด็กไปเดินตามห้างน่ะหยิบจะซื้อของเล่นแพงๆแล้วก็โดนไปนอนพ่อแม่ไม่ซื้อก็ลงไปนอนกับพื้นแล้วก็เต้นร้องห่มร้องไห้ดิ้นไปดิ้นมาอะไรเงี้ย เคยเห็นภาพแบบนี้ไหม เหมือนกัน มันเป็นภาพมันเป็นชุดเดียวกันคือถ้าคุณไม่ตอบสนองเขาอ่ะ คุณก็ทำนิ่งๆก็สุดท้ายมันก็ไปไม่รอดก็ไปมันก็เดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาปาดน้ำตาเด็กก็เดินกลับบ้านนะ มันก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นการสร้างสีสันน่ะเรียกร้องความสนใจ มีใครก็เอาด้วยไหมมันก็คนกลุ่มเดิมคือบอกโอเคหน้ากากขาวนี่เขาบอกเป็นคนคือพวกนี้มันเคยมาชุมนุมกับพวกเสื้อเหลืองหลากสีเคยพวกนี้ผ่านกิจกรรมการเคลื่อนไหวมาหมดแล้วฮะเพียงแต่ว่าเขาปฏิเสธรูปแบบที่มีอยู่เดิมเขาอยากจะทำอะไรใหม่ๆมันไม่ใช่คนกลุ่มใหม่นะมันเป็นคนกลุ่มเดิม แต่เขาไม่อยากได้รูปแบบเก่าๆแล้วเขาพยายามจะเดินหาค้นหา ซึ่งในทางเทคนิคนะผมก็รู้สึกว่าน่าชื่นชมนะ เขาทำได้ดีต้นทุนถูกกว่าพวกเสอ้ายอะไรเยอะ ครีเอทีฟกว่าเยอะสร้างสรรค์กว่าเยอะมากๆต้นทุนต่ำมีสีสัน นะ ขยายมวลชนนะทำกระจายชิงพื้นที่สื่อทำได้ดีฮะ ในมิตินี้ผมยอมรับเลยว่าทำได้ดี และฉลาดฮะ คิดอ่านอย่างฉลาด แต่ไอการคิดอ่านแบบนี้พวกแกนนำแบบรุ่นเก่าๆเขามองไม่ออกฮะ นี่ผมแปลกใจจริงๆมันเป็นอะไรคือพวกที่เป็นนักเคลื่อนไหวแบบ รุ่นเก่าอ่ะมองรูปแบบการเคลื่อนไหวของประชาชนในรูปแบบใหม่เนี่ยเขามองไม่ออกว่าไอ้นี้ต้องทำยังไง และพอเขา take action มาปุ๊บมันไปทำลายไอ้กระบวนการแบบนี้แล้วดูนะตอนนี้มันเข้าหน้ากันไม่ติดแล้วฮะ และไอ้ที่เขาขีดเส้นใต้มาบอกว่าเนี่ยอาจจะกลับมาชุมนุมอีกครั้งหลังจากทบทวนแล้วผมรับประกันได้เลยว่าคุณกลับมาไม่ได้แล้ว มันเหมือนกับเสอ้ายสมมติว่าตอนนี้เสอ้ายไปประกาศอ่ะไปประกาศกลับมาชุมนุมผมถามว่าไอ้คนที่เคยมาจะมาไหมกับเสอ้ายเนี่ย หรือจะมีคนใหม่ตามมากับเสอ้ายไหมไม่มี มันไม่มี มันถือว่าจบแล้วฮะอวสานแล้วฮะเสอ้ายตายแล้วที่แกพูดจริง คือมันเป็นการตายทางการเมืองจบแล้วฮะยุติหน้ากากขาวเว้นวรรคตอนนี้ก็ถือว่าจบแล้วฮะ จบแล้ว และมีคนตามไปทับถมนะพูดถึงขนาดนี้คือผมว่าไอ้คนประเภทนี้มีทุกสีนะ ไปทับถมหน้ากากขาวไปบอกว่าอะไรนะไอ้แอดมินหน้ากากขาวเนี่ย คือเขาบอกว่านี่ถูกทักษิณซื้อเลยนะพูดขนาดนี้เลยนะคือไอ้พวกนี้ไม่รู้เป็นอะไรผีทักษิณเข้าสิงหรืออะไรอย่างเขาบอกว่า ไอ้พวกแอดมินหน้ากากขาวนี่ถูกทักษิณซื้อเพื่อที่จะมาทำลายขบวนการของเนี่ยฝ่ายที่ต่อต้านทักษิณ คือทำตั้งใจมาทำนำแล้วก็ทำมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็ทำลายลงดื้อๆทำลายตัวเอง เพื่อที่จะทำลายขบวนทำให้ติดจุดไม่ติด นี่มีคนวิจารณ์ขนาดนี้เลยนะ ผมว่าไอ้คนวิจารณ์นี่ก็บ้าเกินไปนะคือ ผมเข้าใจความผิดหวังที่เขามีกับพวกหน้ากากขาวแต่ว่าการที่คุณกล่าวหาว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกที่ถูกทักษิณซื้อโดยใช้ตรรกะเดียวกับเวลาพูดถึงเสื้อแดงทั้งหลายเนี่ยผมว่าไอ้ตรรกะแบบนี้มันฝืดมากๆอ่ะมันแก๊สโซฮอลมากๆอ่ะฮะเกลียนอ่ะ มันเกลียนเกินไป นะ วันนี้ผมจัดรายการนี้เพื่อจะมาปิดงานแล้วครับ นะปิดงานหน้ากากขาวแล้วผมเคยพูดถึงสถานการณ์วิเคราะห์หน้ากากขาวพัฒนาการของมันแล้วก็ผมก็ประเมินไปแล้วนะมันไปไม่ได้นะ วันนี้มันไปมันถึงขาลงแล้วไม่แน่นะผมอาจจะประเมินผิดก็ได้นะสัปดาห์หน้ามันอาจจะมีคนแบบโห แบบฮึกเหิมหน้ากากขาวกำลังฮึกเหิมกันใหญ่ผมแต่เชื่อผมไม่มีแล้ว วันนี้พูดสุดท้ายแล้ว อวสานหน้ากากขาว ครับกลับมาช่วงท้ายรายการครับช่วงตอบคำถามสากกะเบือยันเรือรบ จาก Facebook ครับคุณพิมพ์คำถามแรก พวกหน้ากากขาวจะหยุดอยู่แค่นี้แล้วใช่ไหมคะ คราวหน้าคงมาพร้อมปี๊บ ก็พูดไปแล้วนะเรื่องหน้ากากขาวนะเขาอาจจะมีจังหวะอีกนิดหน่อย นะครับเป็นช่วงขาลงเขาก็มีจังหวะนิดหน่อยดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็จบแล้วฮะไม่มีอะไร นะครับแต่จะมาพร้อมปี๊บเนี่ยเขาคงไม่มาพร้อมปี๊บนะฮะ นะครับ คุณชาติ บก.ครับเดือนสิงหาจะร้อนหรือไม่ครับ ปกติสิงหานี่หน้าฝนแล้วนะครับอากาศจะไม่ร้อนมากนะครับแต่ว่าทางการเมืองเชื่อว่าร้อนครับ เชื่อว่าร้อน คุณดีน ทำยังไงจะเอาพวกที่ทำรัฐประหารมาลงโทษได้ ถ้าจะลงโทษได้เนี่ย ต้องยกเลิก309ก่อนนะครับ ต้องยกเลิก309ก่อนในเรื่องที่1เรื่องที่2เนี่ย ตุลาการเนี่ย จะต้องเกิดตุลาการที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย คือเวลาเขาตีความปุ๊บเนี่ยมันจะต้องสามารถตีความ เหมือนในหลายประเทศที่เมื่อก่อนเนี่ย พอมีการรัฐประหารปุ๊บเนี่ย กฎหมายที่ของรัฐประหารและผู้นำทางการทหารเนี่ยจะทำอะไรถูกหมด แต่เมื่อประเทศมันเคลื่อนตัวไปเรื่อยเป็นประชาธิปไตยเรื่อยๆเนี่ย ประเทศสังคมกฎระเบียบผู้คนนักการเมืองตุลาการข้าราชการทั้งหลายเนี่ย เขามีความเป็นประชาธิปไตยโดยจิตวิญญาณเชื่อแล้วว่าประเทศปกครองโดยประชาธิปไตยเต็มรูปแบบเนี่ย เขาก็จะเข้าไปตีความ การกระทำ ของคณะรัฐประหารในอดีตครับ